สวัสดีครับ มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับน้า Pe หนึ่งเดียว ช่องของคนที่ชื่นชอบในการตกปลานะครับและอยากทำเหยื่อปลอมเป็นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะ พามาทำความรู้จักกับ ช็อคลีดนะฮะ ช็อคลีดสำหรับ น้องๆหรือน้าๆมือใหม่หลายๆท่านนะอาจจะเคยได้ยินนะ ว่าต่อช็อคลีดช็อคลีดไอ้เจ้าช็อคลีดนี่มันคืออะไรวะอาจจะสงสัยกันนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะพามาทำความรู้จักกับมัน แล้วก็ไขข้อข้องใจนะครับ ว่าเจ้าช็อคลีดมันคืออะไร แล้วก็ ทำหน้าที่อะไรนะฮะ ช็อคลีดนะฮะ มันคือสายเอ็นเนี่ยครับ สายเอ็นที่เป็นสายพูโรแท้นะฮะมันจะแข็งๆนะฮะมันจะแข็งแข็ง แข็งๆแล้วก็ทนนะฮะ มันมีหลายขนาดนะตั้งแต่ 20 30 40 50 ปอนด์นะมีหลายขนาดนะครับ ก็เอามาต่อ กับสาย PE ที่เราใช้อยู่นะฮะ สายช็อคเนี่ยเอามาต่อสาย PE ต่อตรงข้างหน้านะฮะ ก็ต่อยาวประมาณสัก เมตร นะแล้วแต่คนจะชอบนะส่วนตัวผมแล้วผมต่อประมาณเมตรหน่อยๆนะฮะให้ถึงไกลตัวโคนของเบ็ดนะผมต่อประมาณนั้นนะของคันนะฮะ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบยาวก็ต่อประมาณสัก50 เซนนะประมาณนี้นะฮะก็ได้หมดนะฮะตามความชอบตามความต้องการนะฮะ และ ประโยชน์ของมันนะฮะประโยชน์ของสายช็อคนะฮะ ก็คือ เวลาเราต่อกับสาย PE แล้วนะฮะเราไปตีมันไปโดนไม้นะฮะ โดนไม้มันจะไม่ค่อยรัดนะฮะมันไปพันแล้วมันจะดีดตัวกลับมันจะดึงออกมาง่ายนะถ้าเราไม่ต่อนะฮะเราใช้สาย PE เลยเนี่ย ตีไปพันไม้ปุ๊บมันจะมัดทันทีเลยนะฮะสาย PE นี่มันอ่อนมันจะมัดแล้วเราดึงไม่หลุด ก็ต้องดึงขาดแล้วมันก็ต้องลงไปเอาฮะ ก็แล้วก็ข้อดีข้อที่2นะของสายช็อคก็คือ มันทน ต่อฟันปลาที่คมๆนะฮะเวลาปลามันกัดเหยื่อแล้วมันกลืนลงไป แล้วสาย ช็อคนี่มันจะลื่น ฟันปลาโดนมันจะไม่ค่อยขาดง่ายนะฮะแต่ถ้าเป็นสาย PE เนี่ย มันโดนฟันปลาแล้วมันจะเป็นขุยขุยแล้วก็ขาดนะเวลาเราเย่อกันมานะฮะ ก็ รู้จักกันมาพอสมควรนะ คราวนี้ก็จะพามาทำการต่อนะฮะต่อสายช็อค กับสาย PE นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะเราจับสาย PE มาประมาณสัก 20 เซนนะฮะ จับ มาอย่างนี้นะฮะ นะฮะ ทบมาประมาณ 20 เซนแล้วก็ใช้ นิ้วนางของเรานะฮะ พันเอาไว้นะฮะพันไว้กับนิ้วนางของเรา ประมาณนี้นะฮะ ให้มันเหลืออย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ นำสายช็อคของเรานะไปทำให้ดูใกล้ๆ เอามาช้อนเข้าข้างล่างนะฮะ ช้อนแล้วก็ใช้นิ้วดันขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ทำการบิดตัวนี้นะฮะปึ๊บ แล้วก็ดันสายช็อคขึ้นบนแล้วก็บิดปึ๊บ ก็ดันอย่างนี้นะฮะ ทำสลับไปสลับมาอย่างนี้นะฮะ ให้ได้ประมาณสัก 20 กว่ารอบนะฮะ ประมาณ 20 กว่ารอบนะฮะ ทำไปเรื่อยๆถ้ามันสั้นเข้ามาปุ๊บเราก็สามารถคลายออกมาได้นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ทำต่อได้ เรื่อยๆนะฮะ ประมาณสัก20 กว่ารอบนะฮะจะได้ไม่หลุดนะฮะ ปึ๊บ นะครับ ก็ได้แล้วนะครับก็จะได้มาประมาณอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ มาทำการ มัดนะฮะ ที่มัดปลายสายนะฮะก็ให้จับตัวที่เป็นปลายสุดของสายนะฮะ ตีอ้อมขึ้นไปนะฮะเอาอ้อมขึ้นมาข้างบน นี้นะฮะแล้วก็ มัด นะฮะ ผมทำใส่กับกล้องก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะ เอามัดอย่างนี้นะฮะ ดึงเข้าปึ๊บนะฮะมัดปลายไว้นะฮะ แล้วคราวนี้เราจะมาทำการดึงนะฮะ เนี่ยฮะ เราจะดึงให้มันไหลเข้านะฮะ จะเห็นว่ามันไหลเข้านะครับ ผมทำปลายค่อนข้างสั้นไปหน่อยนะฮะ ก็เลยดึงยากนะครับ ก็ดึงทั้งสาย PE ทั้งสายช็อคนะฮะดึงให้มันไหลๆเข้านะฮะ พยายามดึงให้มันไหลเข้า ที่จริงควรให้ปลายสายช็อคตรงนี้ให้มันยาวหน่อยหนึ่งนะอันนี้ผมทำสั้นไปนะครับ มันจะดึงง่ายนะฮะถ้ามันยาวกว่านี้ อันนี้มันสั้นสั้นแล้วดึงยากนะฮะ ก็ดึงเข้าให้แน่นนะครับ แล้วก็ พอดึงเข้าแน่นเรียบร้อยนะฮะเราก็มาทำการเก็บปลายสายกันนะฮะ วิธีเก็บปลายสายของผมนะฮะก็จะ ว่าผมทำไปสั้นเกิน ดึงออกมาก่อนสักหน่อยจะได้ทำง่าย ดึงกระตุกกระตุกเข้าทำให้มันแน่นนะฮะ พยายามดึงให้แน่นไว้ เพราะว่าถ้าเราดึงไม่แน่นนี่เวลาเราไปเยอะกับปลามันอาจจะหลุดได้นะฮะ ต้องดึงให้แน่นๆนะครับ จับสายสองอันอย่างนี้ดึงนะฮะ ก็จะเริ่มแน่นเข้าแล้วครับ จะเห็นว่ามันไหลเข้าหากันนะครับ นะฮะเป็นประมาณอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็ มาทำการเก็บปลายสายนะฮะเก็บปลายสายนะฮะ อันนี้จะเป็นสายที่มาจากรอกนะฮะ ก็จับให้มันแนบกับสาย PE ไว้กับสายช็อคไว้นะฮะ อันนี้จะเป็นปลายสาย PE นะฮะ เราก็ทำการ เราตีโค้งขึ้นข้างบนอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จับ จะเห็นปลายสายนะจะก็เป็นวงกลมอย่างนี้ เรา พันไปเลยครับ1 2 3 4 5นะพันไปประมาณสัก5รอบนะฮะ พันไปเสร็จเรียบร้อยนะ ก็ให้ปลายสายมันมาอยู่ทางสายช็อคอย่างนี้นะครับตรงข้อต่อของเรา เราก็ใช้มือบีบมันไว้ แล้วเราก็มาทำการพันสายนี้กลับไปนะฮะ พันส่วนทางกับเมื่อกี้เราพันทางนี้อันนี้เราจะพันกลับออกไปนะครับ พันกลับออกไปเลยนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้นะฮะ พันออกไปแล้วจะเห็นว่าตัวนี้มันเริ่มคลายตัวออกนะฮะ พันไปเรื่อยนะฮะจนมันคลายออกหมด นะฮะที่เราพันมาเมื่อกี้นะฮะ ปึ๊บ เนี่ยก็เริ่มหมดแล้ว ก็หนึ่งรอบ ปึ๊บหมดนะฮะ แล้วเราก็ทำมือบีบไว้แล้วก็มาดึงปลายสาย P ตัวนี้นะฮะ นะ ก็จะได้ ออกมาอย่างนี้นะฮะ ไม่มีรูดนะฮะดึงได้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าปมมันจะออกมาสวยนะฮะ ปมสวยแล้วก็เรียบนะฮะ ปมสวยและเรียบมันจะไม่สะดุดกับไกเวลาเราตีนะฮะ นี่นะครับ แล้วเราก็ มาตัด ที่เราไม่ใช้นะฮะตัดสายช็อคฝั่งทางที่เราไม่ใช้ ทีแรกเลยจะตัดให้มันชนเลยนะครับตัดให้มันเหลือไว้สักหน่อยนะฮะ เนี่ยให้เหลือไว้ประมาณหน่อยๆนะครับ แล้วเราก็มาทำการดึงอีกทีนะครับ จับสายช็อคกับสาย PE นะฮะ ดึงกระตุกเข้านะฮะ ดึงกระตุกเข้าให้แน่น แล้วก็ ใช้เล็บนิ้วโป้งนะฮะ รีดออกมานะฮะก็จะได้อย่างนี้นะฮะ นะครับเงื่อนก็จะดู เรียบนะฮะ เรียบสวยแล้วก็ไม่รูดนะฮะแล้วคราวนี้เราก็มาทำการตัดสายช็อคตัวที่เราไม่ใช้มันเหลือหน่อยนึงเงี้ยตัดออกให้สุดเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอวางตัดข้างล่างนะครับ นะครับ แล้วก็ตัด ปลายสาย PE ทิ้งไปด้วยนะฮะ นี่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นการ ต่อสายช็อคกับสาย PE นะฮะ สำหรับ นาท่านใดที่ไม่อยากให้ปลายสาย PE ที่เราตัดเป็นขนเราก็สามารถใช้ไฟแช็กลนไว้ได้นะถ้าไม่ลนก็คือปล่อยไว้เลยอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ เนี่ยฮะ การต่อเงื่อนแบบนี้นะฮะ เราใช้สายช็อคที่มีขนาดใหญ่ๆ50 ปอนด์นี้มันก็จะไม่มีปัญหาไม่สะดุดกับไกด์นะฮะแต่ถ้าเราต่ออีกเป็นสายแบบหนึ่งคือเราพับด้านมันต่อได้หลายแบบนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาทำต่ออีกแบบหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะฮะ เป็นเงื่อนที่สมบูรณ์แบบไม่หลุดนะฮะรับประกันไม่หลุด ก็สำหรับ นาท่านใดที่ชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมนะฮะเช่นเคยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ